แต่ <laughs> แต่งชุด maid เหมือนกันเลยนะไอ้นี่ maid maid tomboy อีกอีกคนนึง
<laughs>
maid เลย
ไอ้ไอ้นี่เมโทรปลอไปเที่ย
ไอทอมบอยวะ
เกมไม่ไฟกับพี่เวฟ
ไอ้
ไอ้จิมมี่เข้าไม่ทัน
กระโดดร่ม
กู
เอ้าหายไปไหนคนนึงอ่ะ
กูคิดเลยหรือเปล่า
จิมมี่ไงไอ้จิมมี่ไม่เล่น
กูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ทำไมมันหน้าจอมันแดง
เข้ามาแล้วดิ
อ้าวเมาส์เมาส์ขยับไม่ได้เฮ้ยท็อป
เอ้ย
อยู่ในเซิร์ฟดีกว่า กูรออยู่
เอ้ยกูเองกูเองแค่เซ็งกับมึงอ่ะ
ก็ จิมมี่ยังไม่มา
ไอ้จิมมี่
เออ กูยังมาไม่เสร็จเลย
ร้องแล้วออกเกมไปเที่ย
ยังยังค้างอยู่ที่คาซีนอยู่เลย
เอ้าไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนเตะไอ้สัตว์โม่มึง
เอ้า
ไม่ไม่ไม่กูโดนเตะไอ้เหี้ย internet connection
<laughs> ไอ้เส้น
อ้าวไงกู
มาเร็วจัง
อ้าวกูตก กูล่วง
ง่วงอะไร
กูลงแมปอะ
ขาดอีกหนึ่งคน
อือฮึ
มันคือใคร
อืม
ถ้าจอยเฟลก็จบอะไอ้เหี้ย
แล้วท็อปพูดว่าจอย fail เอาหน้าท็อปอย่างได้
เออ ไอ้เหี้ยกู join fail อ่ะเย็ดแม่
อ้าว
ก็เส้นเลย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 ไม่ต้องรอ
ไม่รอแล้วทิ้งมึงแม่งแล้ว
ทอดทิ้ง มันมีจอย beta นี่จอย
ทิ้งกูเหรอ
beta ลองจอยเข้ามาดูจอยได้ไหม
จอยเบต้ายังไงวะ
ออก map แล้วเข้า map ใหม่
โกซูกับเมซูเน็ต
ดูก่อน
อืม
อืม
อืมต้องไปคุยกับมันก่อนหรือเปล่า เหลือหนึ่งอัน
จำได้ตรงนี้ ผลงาน
ขอแย่งไป
เธอจะไปเกียร์แล้วอ่ะ
แย่งผลงาน
งานผลงานต้องเป็นของกู
หยิบไปแล้วเว้ย
อ่าผลงานกู
<laughs> เพิ่งรู้ไงว่ามันมีไอ้แมงวันนั่นอยู่ก็เลยไม่เข้าไปก่อน
มี
โอ้ยมึงมึงต้องมึงจงใจให้กูโดนฆ่านี่หว่า
แม่เหนือพี่น้องเออไอ้นี่ยังไงเราก็ต้องโดนนะไม่ต้องหนี
ยังไง ยังไงพวกเราก็ตายอยู่ดีอ่ะ
มันมันรถมันวิ่งหนีได้มันหนีได้กูรู้ทางแล้ว
โอ้ยทีโพสใส่ หนีได้จริงเหรอ
เออหนีได้จริง แม่งไม้ทะลุไอ้เหี้ย
รู้ทางแบบนี้แปลว่าแอบเลื่อนมา
เออทะลุไม้หมดเลย เอ้ยโดน
โอ้ย
เรียบ
พวกเราก็ตามไม่ทันอยู่ดีไอ้เหี้ย
ยังไงก็ต้องตาย ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
มันเกินที่จะควบคุมแล้ว
ระหว่างโดนรับชะตากรรมแบบง่ายดายกับทรมานเอาอะไร
ไอ้ ไอ้เมื่อจะ
อ้าวเอาเอา
ไอ้เหี้ยเราก็ต้องมาเสี่ยงเสี่ยงดวงว่าใครจะโดน
อ๋อประตูยังไม่เปิดดีกว่าทางนี้
แล้วผีนี้ยัง
อ้าวพวกมึงลงมา หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไร
เอารอบนี้ได้เฉยเอ้าได้ได้ได้แล้วกูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้แล้ว
อะไร
ไปเข้ามาเฉยเลยเข้ามายังไงนะจิมมี่
ว้า
ไม่รู้กูกูมันมันบอกว่าจะรีจอยไหมไอ้เหี้ยกูเข้ามาไอ้เหี้ย
ไม่ทางตัน
กูรู้แล้วมันเป็นมันเป็นที่ไอ้นี่แหละ
อู้เสียงอย่างใกล้เลย
voice chat อ่ะ
มันดักกูมันดักจุดเกิดกู
มันได้คบเพลิงแล้ว
เหลืออันเดียว ได้ได้ได้ละไป
ไม่
ไปกันเถอะพวกเรา
ไหนไฟไหนไฟเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เออผีมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหรือมันบั๊กเห็นไม่เกิดเลยนี่
เออเนาะ ไอ้เฮียมันฆ่ากูตั้งแต่จุดเกิดเลยและหายไปเลย เฮ้ยใครปิดประตูอยู่อ่ะ
ป่าสักที ว้าย
เฮ้ย
มาโดนไหม้ไปดิ
ท็อปอย่าเพิ่งไปท็อปกูว่ามันอยู่ข้างหน้าท็อป
เฮ้ยมันมาแล้วบอลเอ้ย
หนีหนีหนี
เพิ่งปาเพิ่งปาแล้วเ
หนีหนีหนี
เฮ้ย
ฮ้ยประตูประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยออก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 
โอ้เพิ่งอุตส่าห์เดินกลับ
น่าจะน่าจะว้าป่ะ ก็ตรงนี้ยากมากไม่เหมือนตรงนี้
เอ้าทำไมหน้าจอกูดำอะเกิดอะไรขึ้นวะ
เออยากจริงอ่ะ
เขาตี
เอ้า
ไม่
เขา
ก
หมายถึงหมายถึงเรา
ตี
ู
ต้องกดเลขอ่ะกดเลขให้ถูกอะเราไม่ต้องหนีอ่ะ
นี่คือเซฟ
โดนอ่ะก็พอบันทึกไอ้เหี้ย
บันทึกเลยขี้เกียจเล่น่
เอ อกูขยับไม่ได้อะเอ้าอ๋อ cutscene นี้เหี้ยมันมีมือนี่หว่ามือปริศนา
โดนผนึกจริงๆอ่ะ
มันยังมีอ๋อมันต้องโหลดเสียงพร้อมกันด้วยมึงเป๋ชิบหายฮะยังโหลดไม่เสร็จ
โอเคหายแรงแล้ว
ยอด
เฮ้ยมาแล้วเออจิมมี่
ไอบอลบอลบอล
มาดีมาดี
เออกูกูขยับกูขยับกูขยับตัวได้แต่กูหันกล้องไม่ได้
อ่าเรียบร้อย
มึงเป็นใช่ไหมบอลมึงเคยเป็นใช่ไหม
เหมือน เอ้ยเคยเคยเหมือนคนพิการอ่ะตอนเนี้ย
แต่เดี๋ยวตามตาม เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเล่นกับจอยก็ได้ไม่ไม่ง้อเล่นกับจอยก็ได้จอยขยับได้ <laughs> ไม่เป็นไรบอลมึงเล่นกับจอยก็ได้จอยอะรู้จักไหมจอยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้จัก
นั่นแหละกูเล่นกับจอยแล้วถ้ามันตียังไงวะ
เล่นกับจอยเล่นกับจอยแล้วมาหันหน้าได้เหรอ
เนี่ยหันได้เนี่ยหันได้หันอิสระด้วย ไอสัตว์สม
มึงไม่ลองถอดเมาส์เสียบมึงมึงลองถอดเมาส์เสียบใหม่ยังไงใช้เมาส์ถอดเสียบใหม่ยัง
เอ่อ
เฮ้ยดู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 
เสียใหม่หลายรอบแล้ว
มาดิอืม
เซนมึงค้างเหรอเซน
มันต้องตรงไหนเรายังไม่ได้กดทีวะ
เอ้ยอย่าอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้อ่าเรียบร้อยกดอีรัวๆ
เหี้ย
เอ๊ะ
กดอีรัวๆ
ไอ้เหี้ยอะไรกูตัวเอ็กไอสัตว์ไอ้
มันเล่นจอย
ไอ้นี่ใช้จอย
เหี้ยเอ็กไอสัตว์
ใช้จอยหาแม่
ก็มันขยับไม่ได้เหี้ยกูต้องใช้จอยไอสัตว์
เรียบร้อยไปละ
เฮ้ยจอย เฮ้ยเพิ่งออกไม่ได้ใคร
นี่
จับหาย
เรียบๆไปที่ประตูแล้ว
เอาเหี้ยกูตายเอาเหี้ย
กระจอก
โอ้ใครมากดไอ้ทำภารกิจพร้อมเพื่อนนี้เพื่อนค้างเลย
จอ
อะไรอะเซน
ไม่รู้กูค้าง
เอาไม่ตายเลยเฮีย
เอา
เอ้ยเอ้าเอ้า
เอาอะไรอ่ะ
อืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขยับหน้าจอไม่ได้เออเอ้ยท็อป
ไอ้เหี้ยมันมา
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ
ยืนนิ่งแล้วอ่ะท็อป
แล้ว มันมาแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งไม่สนใจโลกแล้วมันจะอยู่ก็อยู่กูจะไม่อยู่เหี้ยวแม่มันไป
เดี๋ยวกดเลข
เฮ้ยกดกดกูโดนกูกดได้กูกดได้
อ่า
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
มันขยับอิสระ
ตรงไหนวะ
นั่นน่ะมันสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่ขึ้น
บอกทางให้บอล
อ่า
ซ้ายเอ๊ะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงไปตรงไป
ซ้าย
เออตรงไปตรงไป
ตรงไปนี่
แป๊บนึงแหลกแหลกแหลกโอเค
เออแหลกจริงเพื่อนก็เห็นว่าแหลก
กูก็เห็นเหมือนกัน
เอาเอาเอา
โอ้แหลกของแท้
เอานิ่งเลย
นี่ไปเกม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงแห่งอันโอชาของมันมาแล้ว
ติดอะไร
ค้างจริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่จริงไม่จริง
หรือว่าคนสุดท้ายที่ไม่ควรที่จะอยู่ก็คือท็อปถ้าเหลือคนสุดท้ายเกมมันบั๊ก
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
ทำแล้ว
ทำไมมันพับมันภาพดับวะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยค้าง เอ้ยมาแล้ว
ค้างจังเลย
เมื่อไหร่จะถึงประตูนี้ประตูก็ไม่ได้ไกลนะ
กูยืนนิ่งเลย
เออตรงไปตรงไปเรื่อยๆก็ถึงแล้ว
มาแล้วท็อปท็อปมันมาแล้วท็อป
ซ้ายซ้ายเออนั่นแหละไปเลยไปเลย
ท็อปมันมาแล้ว
ขอตายขอตายขอตายมันแหลกจริงแหลกจริง
อืมกู
เออ
มาแล้วมา อืมกินไปเลยคอมกูกะไม่ใช่กะสิเอากูตื่นยังวะ
ผี ผียังดูขึ้นกว่าอีกอ่ะเอ้ยเพื่อนเดินไม่ได้เอ้ยหันหน้าไม่ได้
จำ ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไปแล้วกูเป็นหน่วยผู้กล้าเดี๋ยวกูจะช่วยพวกมึงกูเป็นหน่วยผู้กล้า
โอ้โหกากบาทไม่ได้ด้วย
ไปแล้วไปแล้วจ้า ไอ้น้องไปแล้วจ้าไม่ต้องอยู่กับกู อู้
เฮ้ย
ไปเหรอ
ยังยังหมุนไม่ได้ยังหมุนไม่ได้
สตานกูกะ
โอเคโอเคหมุนได้ละ
คนนี้น้ำมัน
แฮ่กูแยกแล้ว
แล้วก็ใส่เองฮ่าฮ่าฮ่า
เรียบร้อย อะไร
เฮ้ยระวังระวังเจอปะนะปะอย่างเมามัน
กูมาแล้วรอไอ้ายก่อนวอไอ้ายนี่ฮาชื่อนี่
กูกูเกือบกูเกือบเปิดกล้องไอ้เหี้ย
ไปเลย
ไอ้เหี้ยนี่กูต้องยอมใจดูไว้ไอ้บอลนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เกิด
เอา
ฮะ
ดีเนี่ย
เอา
อ่า
เกิดแล้วเนี่ย
กูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
อืม
ไม่เกิด
โอเคเกิด
รอดไอ้น้อง
ไม่เกิด
หาของเออ
โอ้กูเป็นผู้ที่รอดชีวิต
ไม่เกิดไม่เกิด
ไม่ไม่ใช่มันดักประตูหน้าประตูนะไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นแหละไอ้บอลเออเอาอยู่ไหนแล้วอันนั่นนั่นนั่นอยู่นั่นนั่นเฮ้ย
ที่ที่อยู่ไปเส้นเนี่ย
ผีอยู่ไหน
เฮ้ยมาอยู่หลังมาอยู่หลัง
เฮ้ยท็อปปาก่อนเลยท็อปปาก่อนเลย
เออ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
มาเลยคิวต่อไปคือเพื่อนเองมันอยู่ไหน
บอลทางนี้บอลด้านหลังนี่มันมาแล้วยิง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 เออ
เออ นี่นี่นี่ตัวใครตัวมัน
ไม่เจอแล้ว
ว้ายหน้าประตู
อืมไอ้บอล
ตายไอ้บอลโดนแดก
ว้า
ไอ้บอลโดนแดก
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
Left four Dead ไงครับ
มึงจะไปทำไม เอ้ยหนวดขึ้นนั่นไงกูว่าละหมุน หนวดมานั่นไง เร็วโจมตี โจมตีเออ
เนี่ยเพิ่นเจอ
มาแล้วไอ้เหี้ย
ยา
ไม่อย่าอย่าอยู่ตามทางเดินนะถ้าอยู่ริมนะอย่าอยู่ตามทางเดินนะอยู่ตามทางเดินมันเห็นนะ
โอเค
ต้องอยู่นิ่งเหรอ
เอ้ยมันไม่มันไม่เอากูมันไม่เอากู
อ่าเรียบร้อย
ตายบอลตายแล้วเหรอบอล
บอลยังไม่ตายมันอยู่กับอยู่กับอ้ายนี่
อือฮึ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
เอาเหรอ
แต่ก็อยู่ข้างๆจริงอะแค่อยู่ในตาของเซนอะมันอยู่ในตาของ
อะไรอีกวะโอเคนี่ทำอะไร
ท็อป
แล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว
ชิลมาแล้ว
โอเครอละ
โอเค
ไอตอนหนีอะขี้
โอเค
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ห้างหมูหกเหลี่ยมแล้วก็กางเขน
โอ้ รูปที่ถ่ายทึกแสง
โอเคไป
ไป
เจเข้าใจเป็นว่าให้ตาย
โคตร easy อ่ะ บอลเร็วๆ cutscene มาแล้วต้องวิ่งแล้ว
กดกดชิปแล้ว
เพื่อนก็อยู่อยู่นะวิ่งแล้วมันต้องวิ่งกลับตอนไหนอ่ะ
จำทาง
เออกูก็ลืมเหมือนกัน
กลับตอนที่มันโผล่มาด้านหน้าที่แบบหินสี่เหลี่ยมออกมา
กลับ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 
ถอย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 หาทางซ้ายหาด้านไปเลยสไลด์ ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยใครนำหน้า
เซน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 
ไม่รู้
เอ้าท็อปตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วขวาขวา
เฮ้ย
ไหนวะ
ซ้าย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 มอบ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 
ไม่นะ
ขวาขวา
เอ้ยเซนมาถูก
มันไม่ลงเออลงละ
ลงนั่นน่ะลงให้แล้ว
ไอสัตว์ต้องจะไม่ลงให้กูไอ้เหี้ย
<laughs>
อ่าแน่วัน
โอ้ฮ่าฮ่า
ยูไมสิบโมฮ่าฮ่าฮ่า
วิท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  <laughs>
ไอเซนมึงทำเหรอ
นะไม่ใช่กู
ไอจิมมี่เหรอ
เออ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อ้าวใครอ่ะ
มึงมึงยิ้มพี่อะไรอ่ะ
ไม่มึงมึงไอ้บอลไอ้เหี้ย
กูรู้ว่ามึงยิ้มไอ้เหี้ยกูนึกว่าคัสซีอยู่ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ
มึงเชื่อเชื่อจิมมี่ด้วยเหรอ
อ้าว
มึงอย่าเชื่อจิมมี่ดิไอ้จิมมี่มันมันโกหกทุกอย่าง
<laughs>
แม้สร้างตัวเองเป็นเกย์
เกย์แล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเกย์แล้ว ฮะ
ก็มึงไม่ยอมรับอ่ะ
กูไม่ยอมรับอ่ะไอ้เหี้ย
กูก็เลยว่ามึงอ่ะเป็นเกย์อยู่เลย
มีปัญหาป่ะไอ้สัสกูไม่ยอมรับอ่ะ
เมดิ เมมึงไม่ยอมรับอ่ะ
เออเนาะเพิ่งจำได้มีภาคกิจนอนด้วย
เอ้ย
อ้าวอี
อ๋อเออจำได้ว่ะไอ้เหี้ยจำได้จำได้จำได้กด E นะกด E นะ
โอ้ยยุงกัด
ใครทำไหมเหี้ยกูไม่ได้ทำไอ้สัส
มา มึงกด E แล้วมึงก็ตบยุงไปเลย
ก่อนว่าไม่เร็วเลย
มีหิวน้
อืมหว่างขึ้นนะทั้งนั้นที่เพื่อนไม่ได้ปรับอะไรอ่ะ
ำอะไรมีปัญหากูอะไรอีกครับ
มีดิมึงบ่นอยู่ด้านไหนเกย์
โง่
เกย์มันเป็นเหี้ยอะไรมาว่ากูเป็นเกย์มึงว่างขนาดนั้นเลยว่ากูเป็นเกย์เกย์ไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่าง
จัด
เคถูกสาบเลย
อืม แต่แรกเลยเว้ย
ทำความสะอาดกันดีกว่าพวกเรา
เราบันทึกก่อนเลย
ทำความสะอาดไอ้เหี้ยทำความสะอาด
เฮ้ยไอ้บอลทำอะไรอ่ะทำอาหารเลย
เพิ่งไปไหว้เจ้าแล้ว
เอ้ยปิดทีวีด้วย
ทีวีอะทีวีแมนอ่ะ
เรื่องของกู
<laughs> ใครเปิดใครเปิด
มึงเปิดทำไม
พ่อมายังอ่ะ
ยังยังยัง
เนื้อคังจะดังตอนตีหก
เดี๋ยวต้องรอตอนไปกับพิมพ์ไงชิบหายแล้วมาแล้ว
อ่าต้องนอนแล้ว
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้านอนไม่ได้
ไม่ยังไม่มีเสียงประตูเลย
เฮ้ยนอนได้แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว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 
นอนเลย
เออมาแล้วกูมาแล้วสู้เนี่ย
กูนอนแล้วกูนอนแล้วมันมาแล้วเจ็ดโมงแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีเกมก็ตกชิวเราจะเต้นชั่วขณะตื่นมาอีกทีเอาพ่อมาแล้ว
<laughs>
พ่อแล้วก็หิวข้าวกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็พ่อมาเลย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดเอ้ย perfect สิบแปด
เฮ้ยมันมาแล้ว
พ่อไปเลย
มันมาแล้
พ่อแอบดูอยู่พ่อไป
ว
สติเต็มเลย
แล้ว อะไรคือเขตถูกสาป
อย่าบอกว่าพ่อมันขึ้นบันไดอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ากูตายโง่ๆนะ
ก็ว่าการนอนนี่แหละเว้ยเพิ่มค่าสติเร็วสุดแล้วเว้ยการนอนอ่ะ
เอ้ยคืนสองมาแล้ว
มันมีแค่สามคืนเนี่ยเห็นเขาแก้ใหม่
รอดแล้ว
แกไม่รู้สึกว่าแกไม่กูเหมือนกับพี่แกไม่ทำไมแกไม่เหมือนพี่ชายอ่ะฮะทำไมแกถึงฉันจะสอนไปพ่อได้โปรดผมขอโทษไอพี่ชายบอกผมขอโทษพ่อผมได้โปรดให้มันอิซุมุกหน่อยผมสัญญาผมจะไม่ทำอีกแล้วเอ้าทำไมเสียงไม่ตรงวะไอ้แย่คนเหมือนเลยมันก๊อปต่อเนี่ย
เอาไปไหนกันเร็ว ไอ้เปิดไม่เลิกเลยไอ้ฮีฮีฮี โอ้ย
ตกใจหาแม่ง
อะไรวะ
คือจำไม่ได้ว่ามีตรงนี้ด้วย
อ้าวเหรอ
เออ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้ก็มีด้วย
รุ่นพี่ทำงานอะไรเหรอครับโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยรถไฟรถไฟผีสิงนั่นไงกูบอกแล้วไอ้เหี้ยเขาที่ว่าเป็นกูเป็นเกย์แม่งชอบแบบนั้นแหละชอบต่อ
มา ไม่เว้ยรถไฟผีสิงที่อะไรไม่ใช่ มัน
รถไฟสู่นิรันดร์
มันไม่ใช่รถไฟผีสิงเว้ยมันคือรถไฟนิรันดร์นะเฮีย
มันคือรถไฟรถไฟนิรันดร์ที่เอมูอยู่ไง
เดี๋ยวจิมมี่เห็นจิมมี่ก็รู้เลยว่าเออใช่รถไฟนิรันดร์จริงๆด้วย เร็วๆ
อ่ะทำไม
หาโดนัทเร็วๆ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นอาคาสะหลังจากอิริโมะตายแล้วไอ้เหี้ย
นั่นไงเนี่ยไม่เหมือนตรงไหนอะจิมมี่ดูดิรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยลูกตาเป็นร้อย
ไอ้เหี้ยนั่นแหละฉากแรกหรือเปล่าวะที่ใช้ปาตะวัน
<laughs> ป่าตะวัน
น่าจะใช่แหละ
ไอ้บอลว่าแต่มันมาทางไหนนะ
อ้าวทำไมมันเป็นก้อนเนื้อวะไอ้เหี้ยดูดิข้างนอกเป็นก้อนเนื้อเลย
มาทางข้างหน้ามึงนั่นแหละ
ก้อนเนื้อเต็มไปหมดเลย
มาข้างหน้าไปมาข้างหน้าของมึง
อยู่ตรงกลางคนสังเกตการณ์นะเฮีย
ไอ้เหี้ยก้อนเนื้อเต็มไปหมดเลยเอาไปทำซุปหม่าล่าเลยแบบคนจีนเขา
มาแล้ว
อุ้ยเสียงเสียง
กินกันอะก้อนเนื้อ
มาแล้วมาแล้ว
เสียง เฮ้ยมาทางนี้
เชี่ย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 กดดิกดดิ
ปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยตัว
มันอยู่แล้วเอื้อนชะลอแล้ว
กดกดกด
เอง
ไอ้เหี้ย
กดกดกด
โอ้ยโอ้ยอปาตกรรม
อ๋อ
ก ดไม่
กด E แล้วกด E รัวๆไง
เฮ้ยกูต้องหา
save save save
แต่ที่จะแน่
โอ้ยแหลกแหลก
เรา เราต้องไปเอาหนอนที่ไกลที่สุดก่อน
ใช่ใช่ต้องก่อนที่ไอ้สุดก่อนมันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอมึงเข้าไปคนเดียวแล้วกันงั้น
โอเค
เดี๋ยวกูไปเปิดกดคันโยกแล้วกัน
ทลายความเงียบเหงา
เข้าเข้าเข้าไปในในห้องนี้
สาม
เฮ้ยเซนมากับไม้ต่อที่เดี๋ยวมันร้อง
หนึ่งเจ็ดสามที่อะไร
ให้อาหารลาเวน
เอ้าอ้าแล้วกูมา
อ๋อให้อาหารให้อาหารหนอน
เอาแค่สามอัน
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยบอลมึง้
เฮ้ยมันร้องแล ว
ไอ้บอล เนื้อเดินได้
ว้า
นี่สามสิบ frame rate นะอ้าวโดนหนอนฆ่าก็ตบฟักไอ้เหี้ยโดนฟิชชิงโดน
ว้าย
เอ้ยเชนซอแมนเชนซอแมน
ไม่ขึ้นเร็วขึ้นสิ
เอ้ยพวกไร้ผลงานเออ
ไอ้เชี่ยเจซอ อุ้ยเกือบไปแล้ว
นั่งไงจริงด้วย
มีผลงานคนเดียวไอ้เหี้ย
นั่นคือหนอนที่เพิ่งเล็งไว้
ไอ้เชี่ย
อ่า
กูเกือบตายกูเกือบตายเอ้
งานที่
เอ้ยนี่มัน
ยเขตถูกสาปไปแล้ว
ไอ้นี่มันวิญญาณคำสาประดับสี่นี่หว่า
ไอ้นี่คือ
วิญญาณคำสาประดับสี่
ดิน บ่อนะวิ่งไม่ได้ด้วยนะวิ่งไม่ได้ด้วย
อะไรอ่ะ เขตถูก First Area
เขตถูกสาปไง
เอ้ย บอลมีคนบอกว่าพี่มีคนมีคนพิมพ์ว่าพี่บอล
พี่แค่นั้นเหรอ
เออพี่แค่นั้นแหละ
อ้าว
ไปพร้อมกันนะสามสองหนึ่ง
อ่า
เออ
โอ้โห
มันก็ต้องเหนื่อยอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกถึงกูนึกถึงไอ้นั้นเลยอ่ะวบวบบบเลยอ่ะนอนวบบเลยตัวนี้
ว้ายมันมาตบ
กูยิน
เหี้ยน่ากลัวที่ไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตบไม่นะ
ตามบอลแล้วก่อน
เอ้ยบอลบอลมีคนบอกว่า
ไม่ไม่ตายเว้ยไม่ตาย
พี่เล่น Untitled ให้ดูหน่อย Untitled ให้ดูหน่อย
อันเทิร์นเว้ย
อ๋อต้องอ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยมึง ทำไมทำไมกูนึกถึงไอ้นี้เลย Half-Life อ่ะเวลาเวลาแบบมึงห้ามมึงห้ามเหยียบเยี่ยมเหยียบทรายอ่ะ
เซน
เออ
เอ้ ไกลมาก
อ้า
โอ้ยตาม
ตกตกตกอย่าเพิ่งเดินสิ
อ๋อ
You are my special ไปทางขวา
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ทางขวาข้างหน้ามึงเนี่ย
โอ้เชิดชิบหายอะ
บอล
ทางขวา
เอ้ยไม่ตายเอ้ย
ไม่นะเอา
พร้อมนะพร้อมนะ
โอ้
เออพร้อมพร้อมไป
ไป
พร้อมพร้อม
โอ้ย
let's go
อย่า
ทำไมตอนนั้นแมปอย่างไกลวะแต่ตอนนี้ใกล้แล้ว
เออปรับใหม่
อืมเขาเมินเขาเนิร์ฟมั้งไอ้เหี้ย
เออคน
เออเนี่ยถึงจุดนี้แล้วไอ้เหี้ยจุดที่กูแหลก
เขาแก้บั๊กบั๊กไอ้เหี้ยบั๊กแม่งจะเยอะชิบหายไปไหน
สงสัยทำใหญ่เกินเพิ่นไปบ้านอื่นแล้วกัน
กูทำกูทำตรงนี้แล้วกัน กูทำกูทำบ้านนี้กูทำบ้านนี้เอ่อ
เมื่อกี้มิกกี้เมาส์ขโมยในผุมทรัพย์หวังว่าคุณต้องหาหวังว่าเก็บรักษากุญแจฉันไว้นะคลิป creeper
อุ้ย
เฮ้ยแม่เป็นคนทำ
ไม่ระเบิดไหม
ไอไอตัว H A W
Working Lantern
ไฟอ่ะไอ้เหี้ยห้ามเป็นคำว่า lantern โคมไฟแล้วก็ตะเกียงเนี่ยสองสองอย่างเอ้ยเซอร์
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้เสร็จละ
กะไอ้เหี้ยเซอร์กะไอ้สัตว์
เอ้ยเสร็จแล้วได้เวลาตีบอลแล้ว
กูงงกับเวสกับไอ้เนี่ยเวสกับเวสเนี่ยไอ้เหี้ยใจกันกับเซอร์กะเนี่ยกูจะสับสนอยู่เลย
กูเกลียด กูเกลียดด่านที่มันเป็นประตูปีศาจวะเอ้ย
อ๋อใช่
ลาสบอสมันไอวี่นี่วะ
ฉันจะตัดสินใจเล่นลำดวงวิญญาณของคุณเพื่อจะปลดปล่อยและรับใช้
สัตว์
อุ้ย
ของ
เริ่มมาโดนไปเลยหนึ่ง
อุ้ยกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่
ฉันจะทำให้รากของหน้าต้นไม้ดูดวิญญาณของคุณ
ไอ้มึงไอ้ที่ในแคมป์ระยะไกล
ไอ้เหี้ย ดาบเลยดาบต้องสาบของโซโล ริวมะ
นี่มันนั่นมัน
เอาเอ้ยเอ้ยอ้
เหี้ย
นี่นี่มันไลฟ์ซอสไอ้เหี้ย
า เห็นของเพื่อนกดปลาไปมันไม่เห็นไปเลยอ่ะอุ้ยไปแล้ว
กดชิปซ้ายไงเหมือนฟันปกติอะ แต่แต่กลัวปลาไม่โดนชิบหายแล้ว
เล็งเล็งให้โดนตัว
เออ
โอ้โหไกลเกิน
แล้วก็ง่ำอร่อยสิไอ้เหี้ย
เอาไปปา เอาไปปาหูพ่อมึง
เดี๋ยวมันก็แบบอร่อยเฉยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกาวเสียงกาวเลยให้ให้ให้บอลแม่งตัดต่อแล้วมีเสียงไฟท็อปแม่งแบบเสียงน้องเมื่อกี้แม่งกาแม่งเลย
ก้า
จ้า
เก่ายังไม่หายเลยอ่ะทนายเซนเนี่ย
โอ้ย ไม่ตาย
เอ้ย
ป่าไม่โดนเหี้ย
เชี่ยเอามาเลยกูเฉยเหี้ย
โอ้โห
เว้ยแม่งวิ่งเร็ว
เออ
แต่หิวเรื่อยเฉยกูว่าเกลียดเหมือนกันแหละ
ขึ้นเหรอ
โอ้ยตกใจหมด
เออ
กูนั่งดูไอ้เซนตีอยู่
โอ้ยโอ้ยเพิ่งวิ่งอยู่
ตัวใหม่
สู้ใหม่
ไอ้
อ้า
ไอ้เหี้ยเกมมึงมึงเอาระบบไอ้นั้นมาดิแม่งกูกูพอพอใจแล้วระบบนั้นอะแบบ
โอ้ยเลือดเลือดเพิ่มไม่หยุดเลย
เอาชีวิตรอด
มันยากกว่าเดิมเปล่าวะ
คือไอวี่ไงตัวฉกาจของแมน
ใช่เหรอ
<laughs>
Poison Ivy
โอ้ยเฮียตาย
นั่นไงกูว่าละตายตายตายมันตายมัน
มันตายตาย
อุ้ยมากะมา
ตาย
มันมี
กะ
pattern มันไม่เหมือนเดิมเว้ย
ยินดีต้อนรับกลับ
โอ้ยมันเอากู
เออโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยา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 ย
เอ้ยลากขึ้นไอ้เหี้ย ไอบอลอย่าตายมึงคือความหวังของเกม
โอ้ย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 
มึงคือความความหวังของหมู่บ้าน
ระวังพุ่งแม่งมุมมองไอบอลแม่งโคตรแหลกเลย พุ่งมันพุ่ง
stamina จะหมดแล้ว
ชาร์จมันชาร์จมันชาร์จพุ่งมันชาร์จพุ่ง
ไม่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 ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งตอนตอนที่มันอยู่นิ่งๆไม่ต้องวิ่งอย่าไปวิ่งให้มันเสียแซงดีวะ
อ้าว
โอ้โหป่าไม่โดนจริงด้วย
อุตส่าห์ดัก อุตส่าห์ดักมันเลี้ยวกลับเอ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันชาร์จมันชาร์จพุ่งลบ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 
อ้า
อันนี้อันนี้ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
เรารู้ว่าเซนทำได้
อืมเราว่าเซนทำได้
สามเล่ม
สาม
เฮ้ย
ไอ้เฮียนึกว่าจะเล่นรอบสาม
กูจะเล่นตัวกูจะไล่ล่ามึง
เหลือสาม
เออ
ไอวี่ตายแล้ว
บอกเลยอย่าให้ creeper ตัวนี้จับดาบไอ้เหี้ยรัวดาบที่หาย
เอาแล้วพวกกู เอาพวกกูอยู่ไหนวะ
เดินมา
ไม่บอกโอ้ยแอนิเมชันโคตรกะเลย
เลย
<laughs> ไอ
แอนิเมชันการตายโคตรกะเลย
เดี๋ยวเราต้องหนีใช่ไหมนี่เอ้ยหนีจริงด้วย
ไอ้เฮียยมทูตเหรอโอ้โหมา
น่าจะ
ไอ้ที่เราบั๊กไง
แล้ว เออเนี่ยที่พวกเราบั๊กก็ทุกคนเลยกูบั๊กก่อน
ไม่มึงอะเน็ตมันแหลกแล้วมึงก็มึงอะทำบั๊กพวกกูทุกคนเลยเหี้ย
โอ้โหเฮีย
<laughs>
โอ
จับตัว้ไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้อะมึงค้างคนเดียวแต่พวกกูค้างหมดเลยทุกคนไอ้อะ กูขยับได้อยู่ดีๆมึงมึงคอมค้างคอมค้างปุ๊บทำกูค้างกันหมดเลยเฮียแต่กูไม่ได้คอมค้างนะกูแค่เกมค้างมึงอะคอมค้างไง
ยังไงก็ตามข้าได้ยินข้าได้ยินยอม
คอย
วิ่งเลยวิ่งแต่กูไม่เห็นแสงโอเค
ชื่นชีวิตของเจ้าความปรารถนาของเจ้า มาคนละหนึ่งชิ้นเวลากลับไปที่โลก
มาละ
จะมีความจำกัด และข้าจะให้ความปรารถนา
เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดได้แล้ว
จะได้จบสิ้น
อ้าได้ยินเสียง
ถ้าแกล้มถ้าถ้าพวกท่านล้มเหลววิญญาณของพวกท่านจะไป จะถูกสลายไป
อ่าผิดทาง
ต้องโดดหรือไปเออเออไม่เคยมาถึงจุดนี้
ไม่เคยเลยเหมือนกัน
เบเกต
อ่าไปที
เกตพ่อเกตแม่มึงสิ
ไปไปเลย
ไปเลยไป
โอ้ย <laughs> มาแล้ว
อ้าวไอ้เส้นตายเหรอ
<laughs> ยังวิ่งอยู่
ไม่กูไม่ได้ตายกูแค่ตกใจข้างหลังเฉยๆตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย
เอาตายเลยโดนวิญญา
ว้าว
<laughs>
ณของพวกแกสลายไป
ไอ้เฮียกูโดนกูโดนฟันหัวตายเลย
เพื่อนโดนตัดหัวขาดเลยอะ
ตัดหัวการ
เฮ้ยอ้าว
แต่ว่าวิญญาณของพวกมึงแต่ว่าวิญญาณของพวกมึงโดนโดนสะกดไว้แล้ว
แม่งขาวไปแล้ว
มึงกูไม่โดน
ขายวิญญาณให้ซาตาน
กูสะกดไม่เป็น
เอ้ย ฉันทำมันได้ฉันมีชีวิตอยู่เหรอ
เอ้ย
ฉันยังมีชีวิตอยู่ อืมฉันเป็นจิตเลย
เอ้ยนี่มันนรกเออ
นรกนรกสุ่มอีกชั้น
ไม่จริง
ไม่นี่คือความจริง
นี่มันโตเกียวนั่งเหรอ
นี่มันโตเกียว
เออ เออเหี้ย
นั่นมันไคจู
อายุพ่อมึงใส่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันบีดเทมรณะและไอ้สัตว์กูว่าผิดเรื่องแล้ว
ฮะ ฉัน ฉันทำได้ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เกม
ไอ้เหี้ยสาม
ฉัน
ไม่ไม่
ผีจริง
หัว
ฉันไม่เข้าใจ
เออ
ไอไอนี่มัน
จริงๆเลยว่าฉันฉันตกจริงจากนรก
บีดไอ้เหี้ยเชื่อกูเนี่ยบีด บีดเทมรณะเว้ย
ไม่นี่ไม่ใช่นี่นี่โตเกียวจริงๆเหรอเนี่ย
คนเนี่ยมัน
อะไร
โอ้โห
กูกูอ่านอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
จบแล้วใช่ไหม
มีกี่ตัวเนี่ย
เอ้ยจบแล้ว
อะไรการควบคุมคือเหี้ยอะไรวะ
เอ้ย เฮ้ยตัวนี้ มีทุกตัวเลยนี่
เออผีทุกตัวที่เราเคยเจอไอ้เหี้ย
อ่า ที่เราเคยเจอใน chapter สามมันนะไม่ใช่ chapter สาม book สองอ่ะ book สอง book สอง book หนึ่ง book สองเออไม่ใช่ book สองนี่หว่า book หนึ่งบางตัวไม่มี
อันนี้บุ๊ก
บางตัวก็มี
อันนี้บุ๊กสองไง
เฮ้ยโมเดล
บทที่สามเสร็จ
ไม่ไม่ไม่
สามดี
สมบูรณ์เอาเว
บางตัวมันก็มีไง
โมเดลสาม ดี ทำในคนเดียวเออเหลือเชื่อ
ได้เหรอ
เออเนี่ยทำคนเดียวเก่งเกิน
ไอ้เหี้ยคน ไอ้เหี้ย builder คนเดียวสาม
สาวยูเดี๋ยวเลยเหรอ
ดี คนเดียว ยู ไอ ดีเซอร์โอคนเดียว
แอนิเมชันคนเดียวเอ้ย
แอนิเมชันมันดี
ไอ้เหี้ยคนเดียวเนี่ยมึงเก่งเกินไอ้สัตว์นี่ขนาดที่กูขี้เกียจทำนะไอ้เหี้ย
เก่งไปไหนอะ
โอ้ย edit by Much Kudai Voice
โอ้ย
Voice Actor พากย์เสียงโดย Father Psycho Shigemi
ทีมเยอะเนาะแต่เหมือนทำคนเดียว
อืม
เออ
ไอ้คอฟฟี่คอฟฟี่กาแฟทำเกมนี้ด้วย <laughs>
ก็ว่าอยู่ทำไมบุ๊กไอ้ไอ้บทที่สามทำไมมันมามายาวจังวะ
จะต้องรอให้มันจบนะ เพื่อจะได้ดู
ไอ้เฮียผีมาทั้งเกมเนี่ย
แบบ cutscene อะไรพิเศษอะไร
เฮ้ยมีสองพันห้าด้วย
แต่อันขวาไอ้ขวาบนอ่ะกูไม่รู้จักเลยว่าตัวนั้น
รุ่นน้องเรา
มันโผล่จากไหนวะ
ไม่แน่นะ ไม่แน่ไม่แน่ chapter สี่อ่ะที่จะมาอาจจะได้เจอทุกตัวเลยก็ได้นะ
เอ้ยไอ้ chapter สี่น่าจะเจอไอ้ตัวนั้นอยู่เลยแน่นอน ไอ้ไอ้ตัว last boss ตัวนั้นอะ
แต่ไม่ค่อยจะสั่นนะนะ
ไมเคิลเจสัน
จึง
ดูดีเหมาคนเดียวเลยอ่ะ
นั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ผีเด็กที่ไอ้ไอ้บอลโดนอ่ะแล้วกูโดนกรีดร้องอ่ะ
เอ้ยไฟไฟไฟได ไอปีศาจบินได้ถูกดีไซน์โดยไมเคิลบอเทอร์น้องชาย เอ บี ซี คือ เอ บี ซี Voice พากย์เสียงโดยไมเคิลบอเทอร์น้องชาย
เฮ้ย thank you โมสลอนว่ะ thank you playing
Thank you Under Gamer ครับกิน
เด็กเกิดปีสองพันห้าทำด้วยเมื่อกี้เห็นรายชื่อ
สองพันห้า
อ่า
เฮ้ย
ก็สองพันสี่
อย่าบอกอย่าบอกนะว่าไอ้เฮียเด็กกว่าเราอ่ะไอ้เฮียเด็กอายุสิบแปด
สองพันห้าอายุเดียวกับกูนี่หว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอายุเดียวกับกูนี่หว่า สองพันห้าเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าเราหรือว่าเราออกได้เลยวะ
อ๋อเลยเยี่ยมรอเหี้ยอะไรอ่ะ
มันสวยอะแต่มันไปติดตรงที่มันมีปากแบบปากขยับอยู่ด้วย
คิดว่าด่านยมทูตมันต้อง
Funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back.